ถนนลัดดาจังหวัดนครปฐม ถนนลัดดาในจังหวัดนครปฐมมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนในท้องถิ่น ไม่ใช่เพียงแค่เพราะเป็นทางลัดที่ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง แต่ยังมีเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัว และทำให้ถนนสายนี้กลายเป็นที่หวาดหวั่นของผู้ที่ต้องผ่านไป ในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนมีหญิงสาวชื่อว่าลัดดาที่เดินทางกลับบ้าน หลังจากทำงานเสร็จ เธอเป็นสาวงามที่มีรอยยิ้มสดใส และมีเสน่ห์ แต่ในคืนนั้น เธอไม่ได้รู้เลยว่าโชคชะตาของเธอจะพาไปสู่ความตาย เวลาประมาณ2 ทุ่ม ถนนลัดดาที่มืดมนและเงียบสงัดเต็มไปด้วยความเหงา มีเสียงฝีเท้าที่เดินตามถนนแคบๆนั้น ลัดดารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง แล้วก็เห็นเงาดำผ่านไปอย่างรวดเร็ว เธอพยายามมองหาเงานั้น แต่ไม่มีอะไรปรากฏชัด อาจจะเป็นจินตนาการ เธอบอกกับตัวเองแล้วก็เดินต่อไป แต่เพียงไม่กี่ก้าวก็มีเสียงรถยนต์วิ่งมาอย่างรวดเร็วจากด้านหลัง ลัดดาพยายามจะหลบแต่ก็ไม่ทัน รถคันนั้นชนเธออย่างแรงร่างของลัดดาลอยขึ้นแล้วตกลงกับพื้นอย่างหนัก เธอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอนอนรอความตายอยู่บนถนนลัดดา หายใจเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปวิญญาณของลัดดายังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น และเริ่มต้นเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัว หลายคนที่ต้องผ่านถนนสายนี้ในเวลากลางคืนมักจะเห็นเงาของหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างถนน เธอสวมเสื้อผ้าขาดวิ่นและมีเลือดไหลออกจากหัวบางครั้งเมื่อพวกเขาขับรถผ่านไปเงานั้น จะหายไปในพริบตาแต่ความรู้สึกเย็นเยียบและกลิ่นเลือดที่คละคลุ้งยังคงอยู่ บางคนเล่าว่าพวกเขาเห็นเธอยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ใบหน้าซีดเซียว เต็มไปด้วยรอยแผลและคราบเลือดดวงตาของเธอว่างเปล่า และไร้ชีวิต เสียงลมหายใจที่ขาดขาด หายหายดังขึ้นในอากาศ เหมือนกับว่าเธอยังไม่ยอมละทิ้งชีวิตนี้ไป บางครั้งเมื่อพวกเขาขับรถผ่านไปใกล้ๆ เธอจะหันหน้ามามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ มีเสียงกระซิบเบาๆ ที่ได้ยินว่า ช่วยฉันด้วย แล้วเธอจะหายไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจของผู้ที่พบเห็น มีคนเล่าว่าเมื่อพวกเขาขับรถผ่านถนนลัดดาในคืนที่ฝนตก พวกเขาเห็นเธอนั่งคุกเข่าอยู่กลางถนน ร่างกายของเธอถูกน้ำฝนชโลมจะนุ่ม เสียงสะอื้นให้ที่ดังขึ้นเป็นช่วงๆทำให้รู้สึกสถานใจ เมื่อพวกเขาพยายามจะหยุดรถเพื่อช่วย เธอจะลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ แล้วเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ดวงตาของเธอเปล่งประกายอย่างน่าสะพรึงกลัว เมื่อพวกเขาพยายามจะขับรถหนี เธอจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในกระจกมองหลังใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนกระทั่งเธอยืนอยู่ข้างหน้าต่างรถมือของเธอเคาะกระจกเบาๆ และพูดว่า อย่าทิ้งฉันความหวาดกลัวและความหนาวเย็นที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง ในคืนที่เงียบสงัดบางครั้งจะได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอดังมา ในสายลมเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังก้องไปทั่วถนนลัดดาทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกถึงความเจ็บปวดและความทรมานที่เธอต้องเผชิญ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเงาของหญิงสาวบนถนนลัดดายังคงเป็นที่หวาดหวั่น ในหมู่ผู้คน การผ่านถนนสายนี้ ในเวลากลางคืนกลายเป็นสิ่งที่หลายคนหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ต้องเผชิญกับวิญญาณที่ไม่สงบ และเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของลัดดา หลายปีที่ผ่านมามีการพูดถึงการบูรณะถนนลัดดาเพื่อลดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำให้วิญญาณของลัดดาสงบลงได้ชาวบ้านเชื่อว่าลัดดายังไม่ได้รับความเป็นธรรมวิญญาณของเธอจึงยังคงอยู่เพื่อค้นหาความยุติธรรมที่หายไป มีครั้งหนึ่งกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยในพื้นที่ตัดสินใจที่จะสำรวจถนนลัดดาในเวลากลางคืน พวกเขาต้องการพิสูจน์ว่าเรื่องเล่านี้เป็นจริงหรือไม่กลุ่มนักศึกษานี้ประกอบด้วยเพื่อนสนิท5 คน พวกเขาพกกล้องถ่ายรูปและเครื่องมือสื่อสารครบครัน เมื่อถึงถนนลัดดาพวกเขาเริ่มเดินสำรวจและบันทึกภาพ แต่ในขณะที่กำลังบันทึกภาพนั้น ก็มีเงาของหญิงสาวปรากฏขึ้นในกล้องถ่ายรูป เธอยืนอยู่ตรงกลางถนน ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก นักศึกษาหนึ่งในกลุ่มนั้นชื่อว่า ต้น เขาเป็นคนที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาพยายามสื่อสารกับวิญญาณของลัดดา คุณต้องการอะไร ต้นถาม เงาของลัดดาไม่ตอบ แต่เธอยังคงยืนอยู่ที่นั่น ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง ต้นและเพื่อนๆเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เขาตัดสินใจที่จะถามอีกครั้ง คุณต้องการความช่วยเหลือไหม ทันใดนั้นลมพัดแรงมากขึ้น เสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังก้องไปทั่วเงาของลัดดาค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ แล้วพูดเบาๆว่า ฉันต้องการความยุติธรรม นักศึกษาทั้ง5 คนตัดสินใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตายของลัดดา พวกเขาไปสอบถามชาวบ้านและค้นหาข้อมูล จากหนังสือพิมพ์เก่า พวกเขาพบว่าลัดดาไม่ได้เสียชีวิตเพียงเพราะอุบัติเหตุ แต่มีบางอย่างที่น่าสงสัย ในคืนที่เกิดเหตุมีรายงานว่ามีรถยนต์หรูขับผ่านถนนลัดดาในเวลาที่ใกล้เคียงกับการเสียชีวิตของลัดดา แต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่ารถคันนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ ต้นและเพื่อนๆตัดสินใจที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดขึ้น พวกเขาพบว่ารถยนต์หรูคันนั้นเป็นของนักธุรกิจชื่อดัง ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ นักธุรกิจคนนั้นมีประวัติการเมาแล้วขับหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยถูกจับกุม นักศึกษาตระหนักว่าการที่จะเปิดเผยความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่เชื่อถือได้ พวกเขาติดต่อกับนักข่าวท้องถิ่นที่สนใจเรื่องนี้ และร่วมมือกันเพื่อเปิดเผยความจริง เมื่อความจริงเริ่มเผยแพร่นักธุรกิจที่มีอิทธิพลนั้นพยายามที่จะปิดกั้นข่าวสารและข่มขู่นักศึกษาและนักข่าว แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขายืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมให้กับลัดดา ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก นักธุรกิจคนดังกล่าวขับรถผ่านถนนลัดดาอีกครั้ง เวลาประมาณ2 ทุ่ม เขาขับรถด้วยความเร็วสูง มองไม่เห็นว่ามีเงาของหญิงสาวยืนอยู่กลางถนน ทันใดนั้นเขาชนหญิงสาวอย่างแรงร่างของเธอลอยขึ้นแล้วตกลงกับพื้น แต่เมื่อเขาลงจากรถไปดูเขาพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีร่างของใครที่ถูกรถชน เขารู้สึกหวาดกลัวและรีบกลับขึ้นรถเพื่อหนีไปแต่รถของเขาไม่ยอมสตาร์ท ในขณะที่เขาพยายามจะหนีเสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังก้องขึ้นอีกครั้ง เงาของลัดดาปรากฏขึ้นในกระจกหน้ารถ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เธอเคลื่อนเข้ามาใกล้ มือของเธอยื่นออกมาและจับคอนักธุรกิจคนนั้น เธอต้องการความยุติธรรม เธอกล่าวเบาๆ ก่อนที่จะใช้พลังของเธอทำให้นักธุรกิจคนนั้นขาดใจตายทันที เมื่อคนในท้องถิ่นพบรถของนักธุรกิจคนนั้นในวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่าเขาตายอยู่ในรถ ไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย แต่ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เรื่องราวของลัดดายังคงเป็นที่เล่าขานในหมู่ชาวบ้าน เพื่อเตือนใจให้ทุกคนระวังและให้ความยุติธรรมแก่ผู้ที่เสียชีวิต และถนนลัดดายังคงเป็นถนนที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ผู้ที่ผ่านไปมาในเวลากลางคืนมักจะรู้สึกถึงความเย็นเยียบ และความหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจ เงาของลัดดายังคงปรากฏตัวเป็นครั้งคราว เตือนให้ทุกคนระวังและไม่ประมาท ถนนลัดดากลายเป็นสัญลักษณ์ของการเตือนใจเกี่ยวกับความยุติธรรม และการคำนึงถึงความปลอดภัยในการเดินทาง และวิญญาณของลัดดาจะคอยปกป้องถนนสายนี้ต่อไป เพื่อไม่ให้ใครต้องประสบกับชะตากรรม เช่นเดียวกับเธออีก